10 อำเภอ เราตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีเครื่องไพโรลิซิสในทุกๆอำเภอ ในการที่จะลดปริมาณขยะพลาสติกที่เกิดขึ้น แบ่งเบาภาระเรื่องน้ำมัน การทำการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นตัวอย่างให้กับทุกๆ คนทั่วประเทศไทย ผมเชื่อว่าในวันที่เราเดินทางไปที่COP 27 ที่ประเทศอียิปต์เราจะสามารถเอาตัวอย่างที่นี่ไปให้เขาดูได้ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังดูกันอยู่ทั้งหมดนี้ คือจะทำอย่างไรให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนั้น หันมาส่งเสริมแล้วก็สร้างจุดแข็งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งที่เราจะต้องไปเอามาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย และทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศนั้น สามารถมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น มีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้คือการทำตามนโยบายของพรรคชาติไทยพัฒนาที่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกร และเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้น มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนจากความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การใช้เศรษฐกิจสีเขียวทำให้ทุกองค์คาพยพของประเทศไทยนั้น